ร่วงทันตาเห็นเนี่ยนะร่วงเร็วมากนะครับเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินสักบาทในการซื้อตัวยากำจัดจิ้งจกนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้จิ้งจกในบ้านของผมไม่มีเหลือแม้แต่สักตัวเดียวนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอสาระความรู้ดีๆในเรื่องของวิชาการเกษตรกันอีกแล้วเนาะวันนี้ไม่ได้มาทำวิธีการปลูกผักให้ดูนะพอดีเลื่อนอ่านคอมเมนต์นะครับเพื่อนมาถามว่าอยากได้วิธีการกำจัดจิ้งจกเนาะพอดีผมอยู่ในสวนนะ ก็จะทำให้ดูนะครับเป็นวิธีการง่ายๆเนาะสามารถกำจัดจิ้งจกกำจัดแมลงสาบได้ในสูตรเดียวนะครับมามาดูกันอุปกรณ์ในการทำก็ไม่ยากสำหรับอุปกรณ์ในการทำนะครับก็จะมีอยู่ สามตัวเท่านี้ นี่เท่านี้ เป็นยาสีฟัน ใครไม่มียาสีฟันใช้เป็นกล้วยสุก เนาะตัวนี้จะเป็นอาหารที่ทำให้เขามากินนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวเพิ่มเพิ่มปริมาณของตัวยาสีฟันเนาะอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวยาพารา เพื่อนๆบอกว่าทำไมยาพารามันถึงสามารถกำจัด จิ้งจกได้ ตัวยาพารามันจะมีฤทธิ์ที่รุนแรงนะครับกับสัตว์ขนาดเล็กนะ อย่างเช่นประเภทใหญ่สุดก็คือแมวนะครับอย่าไปเอาให้ยาอย่าไปเอายาพาราให้แมวกินนะเพื่อนๆอันตรายมากนะครับเนี่ยผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ จิ้งจกมันเป็นสัตว์ขนาดเล็กมันไม่สามารถรับฤทธิ์ของยาพาราได้ เราก็จะนำยาพารามาเป็นตัวกำจัดเนาะส่วนตัวยาสีฟันล่ะประโยชน์ของเขาคืออะไร จิ้งจกเพื่อนลองตัวเอาไปเอาตัวยาสีฟันไปป้ายตามผนังกำแพงดูก็ได้ จิ้งจกมันจะมากิน เนี่ยไปลองดูก็ได้นะครับยาสีฟันยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ นี่เป็นข้าวเนาะมามาเริ่มกันเลย อันดับแรกผมจะใช้วิธีการบดละเอียดตัวยาพาราก่อน ครึ้มไหมวันเนี้ยครึ้มครึ้มมันเนี่ย ทำการตำบดละเอียดไปก่อน บดให้เป็นผงละเอียดเลยนะ อืมเป็นลักษณะนี้เลยเห็นไหม ต่อไปใช้เป็น ยาสีฟันนะครับ บีบยาสีฟันออกมานิดหน่อย จะหมดแล้วเนี่ย ยาสีฟันใส่ประมาณนี้นะครับ นำมาละลายใส่กับตัวยาพารา คนละลายไปเลย คนให้มันเข้ากันให้มันละลายเข้ากันจะดีนะ จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหม ต่อไปข้าวนะครับ อัตราส่วนข้าวที่ทำแล้วจิ้งจกกินดีสุดคือข้าวหนึ่งช้อนแกง ประมาณนี้ ใส่เข้าไปด้วย ทำการบด อุปกรณ์บดตัวยาของเราเนี่ยทุกอย่างให้เข้ากัน ให้มันออกเหลวๆนิดนึงนะ อย่าให้มันเหนียว เพราะว่าถ้าเหนียวมันจะไม่กินนะครับ มันจะไม่กินเลยจิ้งจกเป็นสัตว์ที่เอามันจะใช้ลิ้นในการตวัดตวัดกินเนาะ ถ้ามันเหนียวข้นเกินก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ตอนนี้ผมทำการบดก่อนนะ เดี๋ยวละเอียดขนาดไหนมาดูกันว่าผมจะบดให้ละเอียดมากขนาดไหน บดให้มันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันข้นเกินไปเติมน้ำได้อีกนะครับ เพราะว่าข้าวมันจะฟูฟูตลอดเวลา ให้มันเป็นออกครีมเหลวๆ เหมาะมากนะกับใครที่มาอยากจะกำจัดจิ้งจกนะครับ ที่ถามกันเข้ามาเนาะว่าอยากได้วิธีการกำจัดจิ้งจก พอดีวันนี้ไม่ได้อยู่บ้านอยู่สวนไง ก็เลยมาทำให้ดูนะครับตัวอย่าง ประมาณนี้เลย มันจะได้เป็นเนื้อครีม เนื้อครีมลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม ส่วนวิธีการใช้งานนะครับอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้อยู่บ้านนะแต่ว่าจะทำวิธีการสาธิตให้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นบริเวณจิ้งจกที่เห็นว่าจิ้งจกมันขึ้นมาตอนเย็นเนาะนำตัว น้ำยาของเราป้ายมาอย่างนี้ นำมาแปะไว้จุดบริเวณที่เพื่อนๆคิดว่าจิ้งจกมันจะมากินเนาะหรือว่าใต้บริเวณหลอดไฟก็ได้ ใต้บริเวณวงกบหน้าต่างหรือว่าซอกพับตามบานประตูนะครับจิ้งจกพวกนี้จะชอบซ่อนอยู่เนาะนำสูตรนี้มาป้ายแบบนี้นะหรือตามจุดที่เป็นบริเวณเสานะ นำตัวยาของเราแบบนี้ นำมาป้าย เนี่ยตัวข้าวมันจะช่วยเพิ่มความเหนียวเห็นไหม มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจิ้งจกมันก็จะมากิน มันจะมากินปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปนะครับร่วงทันตาเห็นเนี่ยนะร่วงเร็วมากนะครับเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินสักบาทในการซื้อตัวยากำจัดจิ้งจก ลองนำสูตรนี้ไปทำดูเนาะอ่ะวันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะเห็นไหมทำข้าวแค่ช้อนเดียวตัวน้ำยายังยังใช้ได้เยอะเลย เนี่ยเห็นไหมมันใช้ไม่ได้เยอะนะครับเนี่ย ปลายนิดเดียว ถ้าจิ้งจกมากินนะครับไม่เหลือฤทธิ์ของยาพารารุนแรงมากเนาะสัตว์ขนาดเล็กมันไม่สามารถรับฤทธิ์ของยาพาราได้นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้จิ้งจกในบ้านของผมไม่มีเหลือแม้แต่สักตัวเดียวนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการกำจัดจิ้งจกนะเนี่ยลองไปทำดูนะครับอย่างที่บอกผมอยู่สวนอยู่เนาะ ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับก็เพื่อนไปป้ายตามบริเวณจุดใต้ที่มีหลอดไฟก็ได้นะครับป้ายแล้วก็รอดูก็ได้ถ้าจิ้งจกมากินนะครับกินแล้วมันจะร่วงมันจะเริ่มตัวแข็งลงเนาะเพราะว่าตัวยาพารามันไปทำปฏิกิริยาในกระเพาะ ของจิ้งจก เนี่ยเห็นไหม มันรุนแรงมากนะอ่ะนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเราเนาะผมจะมีวิธีการทำเกษตรและวิธีการ กำจัดแมลงวิธีการทำน้ำหมักอีกหลากหลายวิธีมากที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนดูกันนะครับ ถ้ารักถ้าชอบในการปลูกผักแบบปลอดสารก็ แชร์ไปนะให้เพื่อนเข้ามาอยู่ในกลุ่มของพวกเราเนาะพวกเราคุยภาษาเกษตรเราคุยภาษาด้วยกันนะครับ ถ้าคุยภาษาด้วยกันเข้าใจว่ากันเถอะเนาะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ